ค่ะก็ วันนี้นะคะ ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ หมูลูกชิ้นอลังการมากนะคะ เยอะมากเลยถ้วยก็ใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนลุงคริสนะคะแหมก็ทำเป็นแบบว่าเหมือนกินน้อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ little นะคะ
Special.
ก็มีมันบดก็เบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ไก่ไก่แล้วก็ไก่นะคะ <laughs> ไก่ทอด spicy โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาต กินก่อนนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ มีได้ถ่าย ลุงคริสกับโซดาอยู่ตรงโซฟานะคะ คือเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ ตอนนี้เรามาโซ้ยกันก่อนนะคะ ก็ ผักปาเปซี่อุ้ยปรุงแล้วนะคะเนี่ย คือปรุงก่อนไม่อยากมาเสียเวลาเพราะว่าลุงคริสกินเร็ว เดี๋ยวจะกินไม่ทัน นี่ค่ะ ผักก็จะมีแบบว่ามีกะปิด้วยนะคะ มีพริกด้วย ผักสลัดแล้วก็ใบโหระพาถ้าขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำตกเนี่ย ขาดไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวขอเอาไว้ข้างล่างเพราะว่าที่มันไม่พอ มีแคบหมูแล้วก็นี่นะคะ มาจิ้มกะปิของเรา
Me too. I have pak pak a lot.
ลุงคริสไม่เธอต้องใส่ <laughs> ให้ลงใส่
Oh no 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 chili.
ลุงคริสกำลังจะเปิดพอดีเลยพอเปิดประมาณกลางอาจารย์เลย เจอพริก อาจารย์โซดาก็อยู่ตรงนี้นะเหมือนเดิมนะคะโซดาเหมือนเดิม คือช่วงนี้มันร้อนค่ะ ช่วงนี้มันร้อนมาเดี๋ยวป้าจัด ที่ให้เหมาะสม <laughs> กับการกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กแบบว่า แบบหมูอะรวมหมูแล้วก็น้ำตกแล้วก็นี่ เส้นเขาก็แบบนี้ค่ะ รู้สึก จะไม่ค่อยยืดยาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเน้นลูกชิ้นป้าสั่งลูกชิ้นอ่ะพิเศษต่างหาก
Look good.
ใช่ลูกกูดเอาไหมสักช้อนโต๊ะไหม
No no.
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าจะกิน กะปิจิ้มพริกนี่นะคะ อย่าปรุงตรงนี้เผ็ดนะคะ ไม่งั้นมันจะกินไม่ได้ อร่อย อร่อยดี นานๆได้กินค่ะ คือวันนี้ลุงคิดอยากกินเนี่ยแบบนี้ค่ะ ป้าก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว ใจไม่ตรงกัน
How is it? Yeah, good.
อร่อยดี แคบหมูด้วย ผักก็งามงามผักสลัดไอเนี้ยบานเชียว งามมากใบเบย กรอบไหม
You here?
อือฮึ
Again?
อืม
Mm.
นี่ค่ะ ใครจะปิ้งก็ได้นะคะพริกอ่ะสดแบบนี้ก็ได้อันนี้มันเป็นพริกแบบโอ้โหเผ็ดจริงๆนะคะพริกอันเนี้ย แม่ป้าจะเรียกพริกโพน บอกพริกโพนเผ็ดอย่างเงี้ย ใส่ห่อกะปิแล้วมาใส่ผักอย่างนี้เลยฮะ มันจะได้ไม่เผ็ดจี๊ดเกินไป ปรุงพอดีค่ะไม่เผ็ดเกิน แล้วเรามากินกับไอ้ พริกจิ้มกะปินี่ สุดยอด เป็นไงลุงคิด
Mm.
อร่อยไหม
I like it. You know, once a week I need to order that because I love the manbot.
ชอบ
It's really good.
ที่ชอบมันบด
And it's so simple. Just order. 20 minutes later they come.
ใช่
So simple.
มันง่ายมันสะดวกเวลาเราไปนู่นไปนี่มาหรือว่าเรายุ่งงานมากๆ
Mm.
พูดถึงมี foodpanda and มี Grab นี่ก็ดีนะคะ
Mm.
มันแบบว่า
Really.
บางทีเราไม่อยากออกไป รถติดอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เราออกไปซื้อนะคะซื้อที่ตลาด
You remember they have Food Panda before COVID, or Food Panda really boomed when COVID started. Yeah.
Them have before.
They have before, yeah, but people don't use it that much.
Use but not much. Food Panda นะมีมาก่อนโควิดแล้ว Food Panda มีมาก่อนแล้วก็มา Grab ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยฮะ กินกับผักเยอะอร่อย มี FC อ่ะ ไลฟ์คอมเมนต์บอกว่า
Mm-hmm.
ที่วีไปกินก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านอ่ะ
Yeah.
บอกว่า โอ้โหอีป้าเพซี่อ่ะ open restaurant นะ a lot แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
Maybe in the future.
ใช่ อนาคตอาจจะมีนะคะ แต่ก็ต้องดูงานเราด้วยนะคะ เพราะป้าก็มีงานประจำอยู่แล้วเนาะ
Mm-hmm.
ต้องดูเรามีเวลาไหมเพราะว่าทำกับข้าวขายเนี่ย ไม่ง่ายนะคะ คุณต้องไปจ่ายตลาด ทุกวัน ถ้าคุณขายดี
Open 24 hours.
ไม่มีเวลาพักผ่อนแน่ อร่อย อันเนี้ย พริกจิ้มกะปิห่อผักนี่นะคะ สุดยอด ห่อเสร็จแล้วมากินเส้นเอา ตะเกียบก็โอ้โหเขาให้มาเนาะ เล็กเหลือเกิน มือก็เบ้อเร่อเบ้อร่า กูดไหมเนี่ย ไปดูคลิปเมื่อคืนนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงรีแลกซ์กันนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไป พักผ่อนกันนะคะ สดาก็จะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ก็คืออยู่ใกล้พ่อเขาเหมือนเดิมนะ คือจะรีแลกซ์นะคะ กันตรงนี้ คือเราเปิดแอร์นะคะ ไว้นะสดาก็จะนอนจึ๊กกลื้ออยู่ตรงนี้นะคะ นอนแบบว่าเหมือนแบบถ้านอนน่ารักนะคะ แต่นางตัวใหญ่นะคะ แต่นางพยายามนอนให้น่ารักอะค่ะ <laughs> คือตัวโตก็จริงนะคะ ดูเห็นไหม นอนแบบเหมือนขดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พับขาอย่างเงี้ย คือพยายามนอนเหมือนยังเป็นแบบป๊อปปี้อยู่ค่ะ เหมือนยังเป็น เป็นลูกหมาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คือหมานี่นะคะ เขาบอกว่าสมองเขาจะโตแค่ปีครึ่งนะคะ หรือว่าไม่เกิน2ปีนะคะ ที่เห็นไหมคะ ที่ว่าอะไรนะ ทำไมหมา7ปี8ปี แต่เขายังทำตัวน่ารัก แบบว่าเหมือนคิคุโนเนะ เพราะสมองเขา เห็นหมอนะคะ หมอหรือว่าหนังสือที่ป้าเคยอ่านเขาบอกว่าสมองของหมานะคะจะโตแค่ ขวบครึ่งหรือ2ขวบก็คือ1ปีครึ่งถึง2ปีครึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะไม่โตละ ทีนี้อ่ะหมาเขาก็จะแบบทำตัวเหมือนน่ารักตลอดนะคะ บางทีคนอ่ะ เอ๊ะ ทำไมหมาฉันแก่แล้ว แต่ทำไมยังทำตัวแบบเหมือนน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือสมองเขาแค่นั้นค่ะ ถึงเขาจะ10ปีไปแล้ว 11 ปีเขาก็เห็นไหมคะ เขาก็จะน่ารักแบบว่ากระดิกหางอะไรตลอดเวลา นั่นก็คือของหมาเขานะคะ เขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ที่ป้ารู้มา ทำไมเขาถึงต้องทำตัวเหมือนหมาเด็กตลอดนะคะ เพราะสมองเขาโตแค่นั้นนะคะ คือตัวเขาจะใหญ่แค่ไหนหมาเขาไม่รู้นะคะ เขาไม่รู้ว่า ตัวเขาโตแล้วนะ เฮ้ย ทำไมเมื่อก่อนน่ะ บอสฉันหรือว่าพ่อกับแม่ฉันอุ้มฉัน ทำไมตอนนี้เขาไม่อุ้มฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาหารู้ไหมว่าตัวเขาอ่ะไม่เล็กเหมือนเดิมแล้ว แต่สมองเขาไงฮะ มันไม่โตตามตัว นี่ค่ะ นี่คือเหตุผลนะคะ ป้าก็เพิ่งเข้าใจนะคะ ก็คือเข้าใจมานานแล้วแหละ 2-3 ปีแล้วแหละ แต่ป้าก็ไม่เคยบอกแฟนทางบ้านสักทีเนาะ ส่วนลุงคิดก็อะไรอะ อะไรก็ไปตัดกัดลูกตาไง แกดูข่าวประเทศบ้านแกอยู่นะ นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่ป้าพูดไปนั่นค่ะ คือป้าอ่านเป็นหนังสือที่ลุงคิดซื้อมา คือตอนนั้นอ่ะ เอาโซดามาอยู่ใหม่ๆนะคะ แล้วทีเนี้ย ลุงคิดเขารู้ว่าป้าก็ไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนลุงคิดก็เหมือนกันนะคะเขาก็เลยอยากให้ป้าเรียนรู้ว่าแบบเขาเป็นยังไงแกก็ซื้อหนังสือมา ให้ตั้งแต่อยู่หัวหินแล้วแหละ อันนี้เขาบอกว่าเอ้ยป้าก็เลยเพิ่งมาเข้าใจว่าเอ้ยสมองของหมาเนี่ยมันจะเติบโตถึงแค่ปีครึ่งถึง2ปีไม่เกินนี้นะคะทำไมหมาถึงก็แก่แค่ไหนก็ช่างเขาก็จะทำแบบว่าหางติ้ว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 อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะว่าสมองเขามันไม่โตแล้วเขาก็จะแต่เขาไม่รู้ว่าตัวเขามันใหญ่ขนาดไหนหรือว่าแก่แล้วเขาไม่รู้นะคะเพราะสมองเขาจะไม่เหมือนมนุษย์ที่ว่า โตขึ้นไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็ถึงน่าสงสารเขานะคะบางทีตอนเด็กๆอ่ะคุณเลี้ยงหมาบางทีแบบตอนเด็กๆคุณก็รักมันอะไรอย่างเงี้ย พอโตขึ้นแล้วคุณไปตีไปอะไรมันอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะคะไม่ดีเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาสมองเขาไม่โตนะคะตัวเขาโตตัวเขาแก่แต่สมองเขามันแค่เหมือน1ปีครึ่งหรือว่า2ปีแค่นั้นนะคะเขาไม่เข้าใจหรอกเขารู้แต่ว่าเอ้ยเมื่อก่อนทำไมพ่อกับแม่อุ้มฉันทำไมตอนนี้ไม่อุ้มฉันเขาไม่รักฉันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาหารู้ไหมตัวเขาเนี่ยมันเท่าช้างแล้วนะแต่ <laughs> เขาไม่รู้เพราะสมองเขามันแค่นั้น นะคะเขาไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ ป้าก็ถึงเข้าใจ ป้ากับลุงคิดไม่เคยตีหมาเลยนะคะไม่เคย แล้วก็ที่ว่า เดี๋ยวเขาพูดดีกว่าให้เรื่องบ้านกับโซดานะ เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกไม่เอาเดี๋ยวนี้พูดอะไรต้องระวังนิดนึงนะคะ <laughs> ไอเราไม่ค่อยซีเรียสหรอกค่ะแต่ว่าบางทีไปเอ่ยถึงบุคคลที่สาม แรงๆไปก็ไม่ดีนะคะ ไอเราไม่เอ่ยแหละค่ะแต่ว่า FC เราอย่างเงี้ยค่ะบางทีไปพูดถึงคนอื่น แรงไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาไม่ได้มาอยู่หน้ากล้องอย่างป้าเนาะ กับลุงเงี้ยค่ะ พริก
Mhm.
พริกจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะห่อพริกแบบว่า ให้กินสะใจสักอันหนึ่งนะคะพร้อมแคบหมู โชว์ ลาสก่อน ลาสที่ดี นี่ครึ่งพอ เผ็ดเกินเดี๋ยวไม่ไหวหู ไหม้
Show us.
นี่อุ้ยแคบหมูฉันโซดายิ่งรออยู่ ทำล่วงอีก เสียใจด้วยโซดาแม่รับได้แม่รับทัน อุ้ยอร่อยค่ะทำแบบนี้อร่อยดี ห่อทุกอย่างเลยค่ะกระปงกะปิห่อในนี้นะคะแล้วเราก็กินเส้น ตามด้วยเนี่ย
Not yet finished.
พี่บอกยังไม่หมดอีกเหรอ
Huh?
ถ้วยใหญ่อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ อ่ะ finish คลิปสิ
และคลิปนี้ มี KFC แล้วก็ป้าเพชรซีกิน แคบหมู โอเคแคบหมู กับ กะปิ And fish balls with spicy sauce and some vegetables.
I finish clip tell you finish clip not start clip but you do same you start clip เดี๋ยวคลิปนี้เราก็สองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายคิดจบคลิปไม่เป็นค่ะ
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ <laughs> I want you finish I not want you start โอ้ยเจอแมนเนาะเนาะโซดาจะแมนนะ กินได้ไหมเนี่ย